เอาไหมพี่เดี๋ยวหนูซบให้ดู
<laughs>
พี่ซบให้ดูเอาไหมคะ อร่อยมากค่ะซบให้ดู
โอ้โหนี่อร่อยมากอร่อยมากครับผม
ไม่เค็มค่ะห้างปิดแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
แต่ทุกคนเลยกินมาทุกคน
ตั้งแต่ห้างเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ยันห้างปิดนะยังไม่ได้กินข้าวนะ
กินข้าวครับขายดีมาก
ขายดีมาก
เอซีเชียงใหม่น่ารักมากเลยสุดยอด
สวัสดีครับผมตลอนถ่ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับนี่นะฮะร้านที่ผมจะพาทุกคนนะครับ มาดูมาแนะนำนะครับเป็นร้าน ห่อหมกเจ๊สีสำเพ็งนะครับ โอ้โหลูกค้าต่อแถวยาวมากๆนะครับเจ๊สีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าต่อแถวยาวเป็นกิโลเลยครับ
ทำไม่ทันเย็น
ทำไม่ทันเลยใช่ไหมครับโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับน้องชายสวัสดีครับผมนี่ฮะ
ทำไม่ทันจ้ะ
สามห่อหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคนห่อละสามสิบห้าบาทนะครับนี่ฮะน้ำพริกน้ำปลาแบบ จุกๆแน่นๆแบบนี้เลยนะครับวันนี้เติมถังที่เท่าไหร่แล้วครับวันนี้
สามแล้วสามสี่ถังยังไม่พอแล้วพี่
สามสี่ถัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมีมาอีกเรื่อยๆครับ
แล้วนะครับตอนนี้นะ ครับผมเมื่อวานหมดไปกี่ถังครับเมื่อวาน
สามสิบเมื่อวาน
เมื่อวานเป็นสามสิบถังเลยนะฮะโอ้โห
นี่ก็น่าจะสาม
ครับผม
ขายไม่ได้เดี๋ยวนี้ขายจัมโบ้
เป็นยังไงบ้างครับมาจังหวัดเชียงใหม่
น่ารักมากเลยพี่
ลูกค้าเชียงใหม่นี่คือ
เอซีเชียงใหม่นี่สุดยอดเลย
สุดยอดเลยนะครับ
จ้ะน่ารัก
ลูกค้าน่ารักมากๆต่อแถวยาวเลยนะครับ
จ้ะ
ไม่มีลัดคิวไม่มีแซงคิวนะฮะ
ไม่มีเลยน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะให้ร่ำรวยทุกคน
ครับผมนี่ฮะ
ป้าแข็งแรงถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ่างานนะครับผมก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนะครับนี่ฮะ นี่ครับผมน้ำพริกน้ำปลานะครับแบบจุกๆแน่นๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะครับห่อหมกนะครับราคาเท่าเดิมนะครับมา มาไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็ขายในราคา
เท่าเดิมจ้า
เท่าเดิมนะครับ
ให้ เอ ซีได้กินทั่วๆทุกคน
ครับผม ก็ ช่วงนี้นะครับเจ๊สีก็จะออกงานอีเวนต์ออกตามบูธต่างๆตามต่างจังหวัดนะครับแต่ว่าที่สำเพ็งก็ยังขายอยู่นะครับ
เหมือนเดิมค่ะ
ขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนเดิมใช่ไหมครับที่สำเพ็ง
เหมือนเดิมค่ะ
ครับ นี่ฮะ อันนี้ก็คือย่างขึ้นมาใหม่ๆร้อนเลยนะครับทุกคนนะครับเขาจะย่างกันอยู่ด้านหลังห้างนะครับอ่าก็คือด้านในก็คือเอามาขายอย่างเดียวนะครับ นี่ นี่ฮะ ก็จะมีแบบ ราดข้าวนะครับมีไข่แล้วก็ราดน้ำพริกน้ำปลาได้นะครับหรือว่าลูกค้าจะซื้อแบบ เป็นห่อนะฮะใส่ถุงกลับบ้านแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นราดข้าวนะครับผม อ่าสี่สิบห้าบาทนะถ้าบวกไข่ ห้าสิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับปริมาณข้าวนะครับนี่นะฮะ นี่สวัสดีครับพี่ หมดกี่ถังนะครับวันนี้
นะ ห้าหกถังแล้ว
ห้าหกถังแล้วนะครับ
ครับ
อ่านี่ครับ โอ้ลูกค้ามาเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่นะฮะทำงานเป็นทีมเป็นระบบนะครับ นะฮะดูครับลูกค้านะครับบรรยากาศนะครับ ผมที่ห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตนะฮะจังหวัดเชียงใหม่นะครับนี่ครับ
ขายขายดีขายไม่ทันจนช่างไฟช่างไฟประจำงานต้องมาช่วยแกะไข่
<laughs> ปกตินี่คือพี่เป็นช่างไฟประจำงานใช่ไหมครับ ต้องมาปอกไข่ช่วยนะแกะไข่ช่วยนะครับ <laughs> ตักข้าวด้วยนะ โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับ เชียงใหม่นะฮะน่ารักสุดๆนะครับ เจ๊สีบอกนะครับ ฟีเวอร์สุด
กินข้าวยังคะ
ๆวันนี้ใช่ไหมครับ ผมคิดแล้วครับเจ๊เดี๋ยว
ได้จ้ะ
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาฝากท้องกับร้านเจ๊สีแน่นอนครับวันนี้
ได้เลยขอบคุณค่ะยินดีค่ะพี่
ครับผม
ยินดียินดีต้อนรับจ้า
นี่ฮะ ก็จะมีนะครับห่อหมกนะเป็นกุ้งปูปลาแล้วก็ไข่แมงดาปลาหมึกนะครับ แล้วก็รวมมิตรนะฮะ ห่อละสามสิบห้าบาทสามห่อหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไกลแค่ไหนก็ราคานี้จ้ะ
ครับผม
นายเอสสี่จะสี่ได้กินทั่ว
ครับ
ขายแพงเดี๋ยวเขาไม่มีตังค์ซื้อ
ครับผม ตอบคอมเมนต์ผมหน่อยได้ไหมครับ มีคนบอกว่า เค็มนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าดูใส่น้ำพริกน้ำปลาเยอะบอกเลยนะครับ ไม่ได้เค็มนะ
อันนี้ไม่เค็มบางคนลูกค้าสั่งแบบนี้
ครับ
มากระซิบขอเยอะๆหน่อยเอาแบบที่รีวิว
<laughs> ครับ เพราะว่านี่คือจะเป็นสูตรของทางร้านนะครับทุกคน
การนี้สุกของหนูค่ะพี่
ครับ
ไม่เค็มจ้ะเอาไหมพี่เดี๋ยวหนูซบให้ดู
<laughs>
พี่ซบให้ดูเอาไหมคะ อร่อยมากค่ะซบให้ดู
ครับผมนี่อร่อยมากอร่อยมากครับผม
ไม่เค็มค่ะ
ก็คือรสชาติจะเอาไปไปราด
ไอ้ที่ ใช่ค่ะ
ราดกับข้าวนี่จะเข้ากันมาก
ราคา ไอ้ที่ซบเยอะคือบางคนลูกค้าบอกว่ากินแล้วไม่เค็มใส่เยอะๆเลยเข้ามากระซีไง
อืม ครับ เขาเห็นออกกล้องไปเอ๊ะ เป็นน้ำเป็นน้ำน้ำปลาจะเค็มไหมก็คือนี่คือเป็นเป็นน้ำปรุงรสแล้วนะครับอร่อย
น้ำปลาและน้ำซุป ปรุงรสใช่ค่ะ
ครับผม
มะนาวนี่ ราคาใบละสิบหกบาทภาษีก็ต้องจ่ายเหมือนเดิม
อืม
ไม่เปลี่ยนแปลงจ้ะ
ครับ
น้าอะไรลูก มีสั่งอะไรลูก อะไรลูก ค่ะลูก แต่ยันเช้านี่จนกว่าห้างปิดแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
แต่ทุกคนเลยกินมาทุกคน
ตั้งแต่ห้างเปิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ยันห้างปิดนะยังไม่ได้กินข้าวนะ
กินข้าวครับขายดีมาก
ขายดีมาก
เอซีเชียงใหม่น่ารักมากเลยสุดยอด
ครับผม มาเชียงใหม่กี่ครั้งแล้วครับ
เชียงใหม่นี่ครั้งแรกก่อน
นี่ครั้งแรกเลยนะ
แต่ว่าหนูเองอะไปตลอดแต่นี่มาแบบตลอด เชื่อไง
ครับ
มาด้วยครับ
คิดไหมครับว่าลูกค้าเชียงใหม่จะเยอะขนาดนี้
ไปเอาของประจำ
อืม
เอาของเหมือนกับ เอาของแล้วก็มาละทิว
ครับ
นี่
ก็
มีเชียงใหม่ในตลาดเชียงใหม่เยอะๆแล้วก็มีหางดงเนี่ย นี่หางดงที่เรามาเนี่ย
อืม ครับก็คือมี
มีสองที่ไปเอาทีก็ เป็นแสนๆ
ครับ
บางทีก็ห้าหกเจ็ดหมื่น
ก็คือมีลูกค้ารับหิ้ว
เอาหิ้วจ้ะ
ที่ไปหิ้วอยู่สำเพ็งนะครับอ๋อแสดงว่าฐาน
ใช่จ้ะ
เอฟ ซี ฐานลูกค้าก็มีเยอะอยู่นะครับ
ใช่จ้ะ
สุดยอดมากๆครับผม
คุณจ้า
นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้ราดข้าวไหมครับ
ราคา
อ่านี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ
รวม
อันนี้เป็นอะไรครับ
รวมมิตรเลยค่ะ
อันนี้เป็นรวมนะครับ
แต่ว่าคว้างอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
พี่ปอพี่จะมาไหมลูก ถ้าพี่มาด้วยพี่จะหมดแล้วไง โทรลงไปก็รับสายเด็กกับยายสองคนอ่ะช่วยโทรให้ป้าศรีหน่อย
ราดข้าวเท่าไหร่คะ
ราคาห้าสิบห้าบาทจ้ะ อุ้ยมาพี่ก่อนเลย
นี่ครับทุกคนครับราดข้าวนะครับห้าสิบห้าบาทนะครับ ครับถ้าไม่บวกไข่ก็สี่สิบห้าบาทนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ เอาหมูก็สามารถสามชิ้นร้อย
ครับผม
ราคาได้แล้ว
มีหนึ่งคลิปที่ผมลงไปลูกค้าบอกว่าแพงที่บอกเจสซี่บอกว่าเก้าสิบบาทที่จริงคือห่อหมกมีสามห่อนะครับ ถ้าคนดูไม่จบคิดว่ามีห่อเดียวนะที่จริงคลิปนั้นอ่ะห่อหมกมีสามห่อนะครับในราคาเก้าสิบบาทนะครับอืม
สาม ยังบอกให้หน่อย
ครับ
ห่อหนึ่งข้าวก็ห้าสิบห้า
ครับ
ถ้าสองห่อก็ใส่ไข่เก้าสิบถ้าสามห่อก็ สามห่อหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะครับแต่วันนั้น
ใช่ค่ะ ได้ข้าวได้ไข่ห่อหมกสามห่อ
แสดงว่าเจสซี่ลดให้ผม
ใช่ค่ะพิเศษไงพี่
<laughs> พิเศษนะครับ
พิเศษแถมให้ห่อหนึ่ง
ครับผมขอบคุณมากๆครับ นี่ครับอันนี้คือลูกค้าราดได้เลยนะครับ น้ำพริกน้ำปลาปรุงรสมาแล้วนะครับทุกคนแบบรสชาตินี่คือดีมากนะครับ อ่าเจ๊สีจะอยู่กับพี่น้องเชียงใหม่นะครับยาวๆเลยนะครับถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะครับอ่าแล้วก็มีร้านค้ามากกว่าแปดสิบร้านค้านะครับที่นี่นะครับมาอุดหนุนได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปริมาณข้าวนะครับทุกคนนะฮะแล้วก็จะมี ไข่ต้มด้วยนะครับ นี่นะฮะ โอ้โหนี่พี่เป็นช่างไฟใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> ต้องมาช่วยนะฮะ ให้ดูครับทุกคนนะครับลูกค้าเยอะมากๆนะครับ ก็คือ เขาจะมี ฐานลูกค้าอยู่แล้วนะครับรับหิ้วนะฮะมาจากสำเพ็งนะครับแต่ว่าวันนี้เจ๊สีมาเองนะครับ
ปลาสองจ้ะ ใส่ไข่ก็เจ้า ป่าลากก็จ้ะ แค่เข้าได้ที่ ขอโทษที
เอาเมาเหมา
อะไรบ้างจ๊ะ
เอาปูรวมมิตรแล้วก็ไข่แมงดาครับ
พี่มีอะไรบ้างนะคะอันนั้นหกห่อใช่ไหมคะ สองห้าห้าค่ะ
ก็แมงดา
ขอบคุณนะคะ พี่จะยินเอาอะไรคะสั่งได้เลยจ้ะ
มันมีหกหน้าจ้า มีปูมีปูมีกุ้งมีปลาไข่แมงดาปลาหมึกปลารวมมิตร ปลารวมมิตร เจ้า
หน้าปลาสาม
มีสามเจ้า
แมงดาสามปูสามปลาสาม
สามเจ้า แม่ต่างหากกับเจ้า ขออนุญาตจากแม่ต่างหากค่ะ
สุดยอดมากๆนะครับทุกคนนะครับแถวยาวนะครับเป็นกิโลนะครับ
พี่เจนค่ะ เจ้าค่ะ
ห่อละสามสิบห้าบาทนะครับจุกๆแน่นๆเลยนะฮะทุกคนนะครับห่อใหญ่มากนะฮะ
สิบห้าครับผม แม่ใส่ไข่
นี่ครับลูกค้ามาแต่ละท่านนะครับก็
อันนี้แมงดาสาม
เอาทุกหน้าเลยนะครับ
มีสาม ค่ะสี่ชุด
เป็นจ้า
พี่เอาอะไรจ๊ะสั่งมาได้เลยค่ะ
เอาปูปลารวมอย่างละชุดค่ะ จากแต่ละชุดแล้วก็
แล้ว บอกว่าอะไรนะ
ปูปลารวมสองชุดค่ะ แต่แยกอย่างละชุดนะคะ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งเป็น
ปูปลารวมกี่ชุดนะคะ
สองค่ะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็น
เดี๋ยวฉัน
กุ้งปลาหมึกรวม
อันนี้นะครับทุกคนห้าสิบห้าบาทนะครับ
ชิมดูถ้าวันนี้ไม่อร่อยพรุ่งนี้มาด่าแม่ค้าได้นะ
กุ้งปลาหมึกรวมอีกสองชุดนะคะ
ราคาอะไรกัน ประมาณสามห่อนะคะ
สุดยอดมากๆนะครับ นี่ครับห่อหมกเจ๊สีสำเพ็งนะครับผมที่ ห้างเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับผมงานก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นะครับก็มา อุดหนุนได้นะครับทุกคนนะฮะขายดีมากๆนะครับผมลองมาสัมผัสได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับตลอนถ่ายคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ